กับพี่ฟ้าใสอีกแล้วนายสายอะไร Roblox กันนะทุกคน วันนี้พี่ฟ้าใสจะเป็นนินจา วันนี้พี่ฟ้าใสจะทำละครเรื่องนินจาแสนสวยนะจ๊ะ มีทั้งหมด EP 20 EP 20 นะ พี่ฟ้าใสนั่นแหละเป็นนินจาแสนสวยตัวนั้นแหละ เออลืมไปพี่ฟ้าใสกดผิด พี่ฟ้าใสไปกด jetpack
ฝั่งอีสานจะได้ไม่ต้องไปเผาศพ
โคนล่างกันเลย มาชม EP ตอนที่ 1 กันเลย ชึบ โอ้ย สบายจังเลยเอา แล้วนินจาอีกคนนึงไปไหนแล้ว ต่อย ต่อย ต่อยนะคะ ต่อยนะจ๊ะต่อยนะจ๊ะทุกคน ว้าว เหมือนเข้าแถวเคารพธงชาติเลย เราไม่ได้เข้าแถวเคารพธงชาติเราต่อแถวฮูไปป่วนเมืองดีกว่า ไปช่วยพลเมืองดีมาก นี่ตอนนี้เราก็มีสองคนอะทือกระทือกระทือไหนคือฉันตัวจริงเนี่ย ทุกคน หาพี่ฟ้าใสตัวจริงให้เจอ ใครคือพี่ฟ้าใสตัวจริง เฉลยนะ คนที่เป็นพี่ฟ้าใสตัวจริงก็คือคนที่ไม่มีกระโปรงเปิดแบบนี้ เมื่อกี้พี่ฟ้าใสโคนล่างจ้ะทุกคนฮึบสูงมาก กระโดดได้ดีมากเลยฮะ เดี๋ยวก่อน นี่จะใช้ jetpack แป๊บนึงนะจ๊ะ เดี๋ยวอยู่บนหลังคาก่อนจ้า แล้วก็แบบนี้เลย อ่ะ หรือว่าเรากระโดดผิดกันเนี่ย ว้าว กระโดดขึ้นมาบนหลังคาบ้านตัวเองนินจาแสนสวย EP 1 EP 1 นะ เดี๋ยวพี่ฟ้าใสจะไปเปิดปีศาจก่อน ปีศาจอยู่ไหนเนี่ย วันนี้ก็จะมีฤดูอะเลเวล โอ้โห เย็นบายดีมากครับอ๋อไม่ใช่ มันฝนตกต้องเป็น snowy นี่ไง สองเลย โอ้โห ทำไมวันนี้มีหิมะตกกันล่ะเนี่ย วันนี้เย็นอากาศหนาวจังเลยฮึบแต่ว่าเราก็กระโดดเป็นนินจาไม่หยุดเลยเนี่ย <laughs> กระโดดเป็นนินจาไม่หยุดเลยทุกคน แล้วก็ดูแผนที่แล้วก็ดูเอาเข้าไปแล้ว เอาเข้าไปแล้วทุกคน เอาเลย เอาเข้ามา นี่จ้า วิ่งวิ่งวิ่งดีกว่าเอ้ย สบายเชย สบายมากค่ะ สบายมากเลยจ้า เป็นนินจาสาวแสนสวยนะจ๊ะทุกคน ดูแล อะไรดีนะ เดี๋ยวหาก่อนจ้า อยากเปิด UFO ไหนนะ UFO มันไปตรงไหนเนี่ย จ้า นี่ไม่ใช่จ้า ทางนี้หรือเปล่า ดูก่อนจ้า ต้นซากุระน่าจะขอให้เป็นสีเหลืองก็แล้วกันมั้งเนี่ย ไม่ได้ ไม่เอาสีเหลืองดีกว่าจ้า เอา ถ้างั้นก็สีเขียวมะ เขียวก็ดูเป็นธรรมชาติเกิน ก็ นี่ไงสีนี้ก็ได้ สีทองมะ หุยสวยดีแท้ สวยดีแท้เลย โคตรสว่างตาสะอาดตาด้วย ว้าว หุยวันนี้อากาศหนาวมากเลยเนี่ย พี่fahsaiชอบมากอากาศหนาวอ่ะ โอ้โห ทะลุป้ายมินิมาร์ทได้ไหมเนี่ย ทะลุป้ายมินิมาร์ทแล้วก็พี่fahsaiก็จะกระโดดจ้า อันนี้ไง เฮ้ย ขึ้นมาอยู่บนป้ายมินิมาร์ทได้ด้วย ว้าว โชว์สุดยอดไปเลย ถ้าอยากอยู่บนป้ายมินิมาร์ทได้ด้วย โคตรสุดยอดเลย สุดยอดเพราะฉันรักเธอ เจ้า <laughs> ว้าว พลังนะจ๊ะ ไปดูก่อน นี่จ้า ตรงนี้น่าจะใช่นะ หาก่อนจ้า ที่เปิดอันนั้นน่ะปีศาจ ที่เปิดเจ้านั่นน่ะปีศาจ เจ้าหนูไหนจ้า ที่เปิดปีศาจนั่นน่ะ ไหนอะ โอ้ยหาไม่เจอเลย พี่fahsaiหาไม่เจอเลย นี่เหรอ เฮ้ย เอ้ย เอ้ย ตลกมากเลยอะ เอาแบบนี้ก็แล้วกันนะ ยอดไปเลยฟู ว้าเป็นนินจาสาวที่สวยเซ็กซี่ งามเลิศหรูจริงๆเลยเจ้า ว้าว เป็นโลกที่แสนโคตร ดุดีมากจ้า เป็นวันที่แสนดี มากเลย ดูกระโดดสิ สนุกเกินต้านจ้า <laughs> สนุกจริงๆเลย เป็นคนที่ดีที่สุด ในเมืองแห่งนี้ เมืองซากุระคือ เมืองซากุระสิ เอ๊ะฮะ นี่ฉันเป็นอะไรเนี่ย ทำไมมันมีแสงสว่างด้วยล่ะนะนี่ นี่มีแสงสว่างด้วยจ้า โอ้โห ก็สบายเลยนะสิ ชึบ ว้าว อาจสว่างตาด้วย ว้า โอ้เอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ โคตรดีเลย สวยเลย สวยเลยโฉม ฮะ เฮ้ย เออ นี่อะไรอะ อะไรดำๆเนี่ย มันเหมือนเป็นอะไรดำๆด้วย นะ
ออกมานั่งไอ้ยายเดี๋ยวแต่ลูกยายยืนออกมาเดี๋ยว ตากข้างนอก
ว้าว ว้าว โอ้โห โลกเป็นสีส้มเลย โลกช่างหนาวเย็นจะตายไป เนี่ย เออ ทำไมสีเป็นอย่างนี้อ่ะ ว้าว เล่นไปเล่นมา นะจ๊ะทุกคน ที่เราใส่กำลังหานั้นอยู่ เฮ้ย เวียนหัวเลย ว้าว โอ้โห รู้สึกดีมาก โอ้ย โอ้ย ช่วยด้วย คนตอนนี้พี่ฟ้าใส โอ้ย โอ้ย อะไรเนี่ย อะไรไม่รู้ทุกคน ตอนนี้คือตาก็ เริ่มเปลี่ยนสีจากสีน้ำเงินก็กลายเป็นสีแดงด้วย โอ้ย ไออะไรเนี่ย เจ็บตาจัง เลย โอ้ย คน นี่ก็จะลืมตาแล้ว เฮ้อ จะจัดการคนที่อยู่ที่นี่ ตอนนี้พี่fahsaiก็ไม่รู้เป็นอะไรนะ ที่จริงแล้วเรื่องนินจาแสนสวยนี่มันจะมีแวมไพร์อยู่ตัวหนึ่งอ่ะ เฮ้ย เท่ไปเลย เยี่ยมยอด เยี่ยมยอด นะท่านเขา ข้าอยู่ที่นี่ เนี่ย ฮ่าฮ่า จะกำจัดคนนี้ ซามูไร ทำร้ายผู้คน โอ้เท่ไปเลย ครับเจ๊ก็สวย เจ๊ก็สวยห้ามไปฟ้องตำรวจ เธอไปฟ้องตำรวจจะจัดการเธอ ฮึ ฮ่าฮ่า นี่เธอก็ไม่มีชีวิตอยู่รอดแล้วจ้า ชึบ ชึบ ฮ่าฮ่า เธอก็ไม่มีชีวิตรอดอยู่อีกต่อไป แล้วล่ะนะ แล้วมันก็จะมีผู้ชายคนหนึ่งใช่ แล้วผู้ชายคนนี้เขาก็เป็นแวมไพร์นะ ตอนนี้ เธอต้องเป็นของฉันแล้วแหละ นะใช่ไหมล่ะเนี่ย ลืมไป ตาแดงด้วย ผู้ชายคนนี้เขามีทรงผมสีฟ้านะกดเขาเป็นแวมไพร์ แวมไพร์เป็นแวมไพร์นะทุกคน โอ้ ตอนนี้เธอต้องเป็นของฉันแบบสมบูรณ์แบบแล้วสินะ ใส่ลืมเปลี่ยนตัวละครตัวนี้ไปเลยอ่ะ ตัวนี้ไม่ใช่ชื่อว่าไฟไฟนะ ตัวนี้ชื่อว่า วินนะตัวนี้ แวมไพร์ตัวนี้มีชื่อว่าวินนะ ลืมสีเขียวให้วินด้วย น่าจะเป็นของฉันแล้วแหละ ที่ว่าใส่จะเปลี่ยนชื่อจากไวไฟเขาก็ชื่อว่าวินนะ เขาชื่อว่า วินด้วยกันนะ นี่คือวินนะเขาเป็นแวมไพร์ เนี่ยเขาออกมาในตอนฤดูหนาว ในตอนที่เย็น ก็วันนี้อากาศมันมืดๆใช่ไหมทุกคน และในวันที่หิมะตกคือวินเขาจะออก เขามีผมที่แบบเป็นสีฟ้าเลย ก็ตาม จา เอ้ย นั่นไง เธออยู่ตรงนั้น ฉันจะจัดการเธอ เธอก็ต้องเป็นของฉันสิ เอ้า อยู่นี่เองเขา อุ้ยเจ้าน่ารักจังอะอุ้ยเจ้าเป็นนินจาซะด้วย เฮ้ย ทีนี้ นินจาก็ได้ ตอนนี้ มนุษย์น่าจะต้องลดลงแล้ว แล้วก็แวมไพร์ก็จะได้ เพิ่มขึ้นเยอะเลย ฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวไปติดตามชมในตอน EP 2 นะ นินจาแสนสวย EP 2 ไปชมในตอนต่อไปกันเลย นี้ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วก็เจอใหม่ใน ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย